คนนี้ใช่ไหมน้องสะใภ้พี่
พี่กี้ครับ คนนั้นไม่ใช่ครับ คนนี้ต่างหากล่ะครับ ที่เป็นน้องสะใภ้ของพี่
คนนี้ไม่เห็นสวยเลย คนนี้ดีกว่าสวยกว่าตั้งเยอะ
แต่ว่าพี่กี้ครับ แนนเขาเป็นเลขาของผมนะครับ คนนี้ครับชื่อบุญเป็นแฟนผมครับ
ไม่รู้ล่ะ ฉันชอบคนนี้มากกว่า พรุ่งนี้งานวันเกิดฉัน อย่าลืมพาหนูแนนไปด้วยนะ
พี่จะมาบังคับผมไม่ได้นะครับ
ทำไมจะไม่ได้ ถ้าพรุ่งนี้แกไม่พาหนูแนนไป ฉันจะถอนหุ้นแกทั้งหมด
ก็ได้ครับ
พรุ่งนี้เจอกันนะหนูแนน
ฉันจะทำให้พี่สาวของคุณเฟิร์สชอบฉันให้ได้
บุตร ไหนบุตรบอกว่าให้ใส่ธีมสีดำไง
ขอโทษนะแนน พอดีฉันลืมน่ะ ว่าทีมงานคือสีขาว
หนูแนน ใส่ชุดนี้แล้วสวยจังเลย พี่ชอบ ไปนั่งกันเถอะ
ไม่เป็นไรนะบุตร พี่กี้เขาเป็นคนตรงๆ ถึงจะปากร้ายแต่ก็ใจดี
คอยดูนะ ฉันจะกำจัดเธอให้ได้ยายแนน คิดจะเข้าทางพี่สาวงั้นเหรอ
ไปนั่งกันเถอะ
เฟิร์ส พาพี่ไปเข้าห้องน้ำหน่อยสิ
ได้ครับ
แนน เธอเอาของขวัญอะไรมาให้พี่กี้เหรอ
ฉันทำสร้อยลูกปัดมาให้พี่กี้น่ะ
ฉันว่าไม่น่าจะเหมาะสมนะ พี่กี้เขาเป็นผู้ใหญ่แล้ว เอางี้ไหม ฉันมีของขวัญอีกกล่องนึง เป็นสร้อยที่สวยมากเลยนะ เธอเอาไปให้พี่กี้แล้วกัน
ขอบใจมากนะบุตร
สุขสันต์วันเกิดนะคะพี่กี้
ไม่ต้องคิดมากนะบุตร ถ้าพี่กี้รู้จักบุตรมากกว่านี้ แต่พี่กี้ก็จะรักบุตรเอง
ค่ะเฟิร์ส ฉันจะพยายามค่ะ
สุขสันต์วันเกิดนะคะคุณกี้
ขอบคุณมากจ้ะหนูแนน ยังจะเรียกคุณกี้อีก เรียกพี่กี้สิจ๊ะ
ค่ะ พี่กี้
แนน ฉันรู้นะว่าเธอไม่ค่อยมีเงิน แต่เธอเอาสร้อยขาดมาให้พี่กี้แบบนี้ ฉันว่ามันแย่มากเลยนะ
คุณแนน สร้อยนี้หมายความว่ายังไง
คือว่า สร้อยเส้นนี้
สร้อยเส้นนี้พี่ชอบมาก ถ้าเอามาทำเป็นข้อมือคงจะสวย หนูแนนไปซื้อมาจากที่ไหนจ๊ะ วันหลังพาพี่ไปด้วยสิ
ได้สิคะพี่กี้
แกทำบุญด้วยอะไร ครั้งนี้ฉันต้องจัดการแกให้เด็ดขาด
อ๋อขอโทษครับผมไม่ได้ตั้งใจครับ
ไม่เป็นไรค่ะ
มันจะมากเกินไปแล้วนะสารภาพมาซะดีๆว่าใครจ้างแกมา
คือว่าผู้หญิงคนนี้ครับจ้างผมมา500ทำไงก็ได้ให้ผู้หญิงคนนี้ออกจากห้องครับ
จริงหรือเปล่าบุตร
ไม่จริงนะคะเฟิร์ส บุตรจะทำแบบนั้นกับแนนทำไมเราเป็นเพื่อนกันนะ น้อง เราไม่เคยรู้จักกันนะอย่ามากล่าวหากันมั่วแบบนี้
คนนิสัยอย่างเธอ ไม่เหมาะสมกับตำแหน่งน้องสะใภ้ฉัน
ฮัลโหลค่ะพี่จอน ตอนนี้ฉันได้คบกับประธานเฟิร์สแล้วนะ พี่วางใจได้ อนาคต เราจะสบายไปทั้งชาติ ฉันจะหลอกให้หมดตัวเลยคอยดู
แกคิดเหรอว่าฉันจะยกน้องชายให้ ฝันไปเถอะ เธอคิดว่าฉันไม่รู้หรือไงว่าลับหลังน้องชายฉันเธอทำอะไรบ้าง
แนน พรุ่งนี้ใส่ชุดสีดำไปนะ มันเป็นทีมงานวันเกิดของพี่กี้อย่าลืมล่ะ
แน่ใจเหรอบุตร เราได้ยินคุณเฟิร์สบอกว่าให้ใส่สีขาวนะ
เธอไม่ใช่คนในครอบครัว ใครเขาจะบอกเธอล่ะ พี่กี้ส่งข้อความมาบอกฉันเป็นการส่วนตัว
อ๋อ ขอบใจนะบุตร
บุตร ที่พี่กี้พูดมาทั้งหมดมันจริงหรือเปล่า
ไม่จริงนะคะเฟิร์ส พี่กี้กับแนนตั้งใจใส่ร้ายบุตรนะคะ
บุตร ทำไมถึงพูดแบบนี้ เรามีเหตุผลอะไรอะที่ต้องไปใส่ร้ายบุตรพวกเราเป็นเพื่อนกันนะ
ก็เพราะเธอชอบคุณเฟิร์สอยู่นะสิ พอฉันได้คบกับคุณเฟิร์ส เธอก็อิจฉา เลยเข้าทางพี่กี้ใช่ไหมล่ะ
ฉันชื่นชมการแสดงเธอจริงๆ แต่ขอโทษนะ ฉันมีภาพจากกล้องวงจรปิด ฉันส่งให้เฟิร์สแล้ว ถ้าไม่เชื่อก็เปิดดูสิจ๊ะพ่อน้องชาย
บุตร ผมไม่คิดเลยว่าคุณจะเป็นคนแบบนี้ ผมเสียใจมากนะครับ ที่เลือกคุณเป็นแฟน ขอโทษนะบุตร ผมว่าความสัมพันธ์ของเราคงไปต่อไม่ได้แล้วล่ะครับ เราเลิกกันเถอะ
แนน ช่วยอธิบายให้ทุกคนฟังหน่อยสินะแนน ฉันขอร้อง ช่วยฉันเถอะนะ
ถ้าความสุขของเธอมันตั้งอยู่บนความทุกข์ของคนอื่น ฉันว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ชอบธรรม ครั้งนี้ฉันคงช่วยอะไรเธอไม่ได้จริงๆ ขอโทษนะบุตร
บุตร เอาของเธอคืนไป เธอเคยได้ยินคำนี้ไหม ให้ทุกแก่ท่าน ทุกนั้นถึงตัว เรื่องราวทั้งหมด เธอทำตัวเองทั้งนั้น ออกไปเถอะ ที่นี่ไม่ต้องการคนนิสัยอย่างเธอ
โถ่เว้ย ไปก็ได้เฮงซวยทั้งพี่ทั้งน้อง รวมถึงแกด้วยยายแนน
ส่วนน้องชายพี่ พี่ฝากหนูแนนดูแลด้วยนะ
คุณแอนครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ปล่อยให้คุณบุตรมารังแกคุณ
ไม่เป็นไรค่ะ คนไม่รู้ย่อมไม่ผิด
แล้วที่คุณบุตรบอกว่า คุณแนนชอบผมจริงหรือเปล่าครับ?